Deductible นะครับกับ Co-payment เป็นเงื่อนไข ในประกันสุขภาพที่เกี่ยวกับการจ่ายเงินของผู้เอาประกัน แต่มีความแตกต่างกันในแง่ของรูปแบบการใช้งานดังนี้ Deductible คือค่าความเสียหายส่วนแรก นิยามเป็นจำนวนเงินที่ผู้เอาประกันต้องจ่ายเองก่อนที่บริษัทประกันจะเริ่มคุ้มครองค่าใช้จ่ายที่เกินจากนั้นครับ การทำงานเป็นอย่างนี้ครับ ลูกค้าต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลในส่วนแรกจนถึงจำนวนที่กำหนดไว้ในกรมธรรม์เช่น หาก deductible คือ หนึ่งหมื่น บาท และมีค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดที่เกิดขึ้นในการที่ผู้เอาประกันเข้าไปใช้ในโรงพยาบาลเนี่ย ต้องมีค่ารักษาออกมา ห้าหมื่น บาทนะครับ บริษัทประกันจะเริ่มจ่ายตั้งแต่ สี่หมื่น บาทขึ้นไปนะครับ สี่หมื่น บาทที่เหลือครับ โทษครับ สี่หมื่น บาทที่เหลือ หนึ่งหมื่น บาทแรกลูกค้าจ่ายเองก่อนนะครับ แล้ว สี่หมื่น บาทที่เหลือจึงจะมาจำแนกแจกแจงดูในสัญญาของกรมธรรม์ว่า คุ้มครองอะไรมีค่าใช้จ่ายส่วนไหนบ้างที่จะมาจ่ายใน สี่หมื่น นี้ ถ้าเป็นประกันแบบเหมาจ่ายส่วนไหนที่เหมา ส่วนไหนที่ไม่เหมาเช่นในส่วนในหมวดของค่าห้องไม่ได้เหมาทั้งหมดนะครับจะมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกทุกคนไปศึกษาอยู่แล้วนะครับ Deductible นะครับมักจะเป็นจำนวนเงินที่ตายตัวและไม่เปลี่ยนแปลงในแต่ละปี ทีนี้ในส่วนของ Co-payment ครับนิยามคือเป็นเปอร์เซ็นต์ของค่าใช้จ่ายที่ผู้ประกันต้องจ่ายร่วมกับบริษัทประกันเมื่อเกิดการเคลมครับ การทำงานเป็นอย่างนี้ครับตอนนี้หลายๆบริษัทโดยเฉพาะบริษัท ไม่ไม่เอ่ยแล้วกันนะครับหลายๆบริษัทเริ่มใช้วิธีนี้แล้วใช้แบบ Co-payment แล้วนะครับคือลูกค้าต้องจ่ายเป็นสัดส่วนเช่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระบุไว้ในสัญญาเลยของค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการรักษาส่วนบริษัทประกันจ่าย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการกำหนดจำนวนขั้นต่ำก่อนเริ่มคุ้มครองเหมือน deductible เห็นไหมครับอันนี้คือแบ่งกันไปเลยครับยี่สิบลูกค้าจ่ายแปดสิบบริษัทประกันจ่าย ใน deductible กับ co-payment เนี่ย รูปแบบการจ่ายเป็นอย่างนี้ครับถ้า deduct จ่ายครั้งแรกก่อนถึงจำนวนที่กำหนด co-payment จ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับเขาสรุปมาเงื่อนไขการใช้เริ่มคุ้มครองหลัง จ่ายถึงวงเงินที่กำหนด ส่วน co-payment จ่ายร่วมทุกครั้งที่มีการเคลม เป้าหมายเพื่อลดค่าเบี้ยประกันรายปี เป้าหมายของ co-payment ช่วยกระจายภาระค่าใช้จ่ายกับลูกค้า ตัวอย่างเปรียบเทียบให้เห็นตัวเลขชัดเจนนะครับค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาล ห้าหมื่น สมมุตินะครับ deduct เกิดมาค่ารักษามา ห้าหมื่น เนี่ย deductible รับผิดชอบไปละ หมื่นหนึ่ง ลูกค้าจ่าย หมื่นบาทเองก่อนนะครับลูกค้าจ่ายหมื่นบาทเองก่อนนะครับบริษัทจ่ายที่เหลือ สี่หมื่น ส่วน co-payment ครับ ตัวเลข ห้าหมื่น เหมือนกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรกมันเลยตรงกันครับ หนึ่งหมื่น บาทบริษัทจ่าย สี่หมื่น ทีนี้ถ้าเกิดมันออกมาเป็นค่ารักษา หนึ่งแสน ครับทุกคนถ้าค่ารักษา หนึ่งแสน เนี่ย deduct จะจ่ายเท่าไหร่ครับ deduct ลูกค้าก็จ่ายเอง หมื่นหนึ่ง แล้วก็ส่วน เก้าหมื่น ไปเคลมถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็น co-payment ครับค่ารักษาออกมาแสนหนึ่ง ลูกค้าจ่ายเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองหมื่น ส่วน แปดหมื่น ก็ไปเคลม ทีนี้ถ้าตัวเลขมันพีคขึ้นมาอีกครับสมมุติ ล่าสุดมีลูกค้าของทีมงานเราไปผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจมานะครับ เจ็ดแสน กว่าบาท เจ็ดแสน กว่าบาทถ้าเป็น deduct ข้างบนนะครับ หนึ่งหมื่น บาทแรกลูกค้าจ่ายเองอีก หกแสนเก้าหมื่น ส่งเคลมประกัน แต่ถ้าเป็น Co-payment ครับ ค่าใช้จ่าย เจ็ดแสน นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าจ่ายเองก่อน แสนสี่หมื่น แล้วที่เหลือจึงไปเคลมกับประกัน เห็นไหมครับ ดังนั้น Deduct กับ Co-payment มันจึงทำหน้าที่แตกต่างกันแบบนี้ครับ สรุปครับ ทั้ง Deduct และ Co-pay มีวัตถุประสงค์เพื่อลดค่าใช้จ่ายของบริษัท และส่งเสริมให้ลูกค้าใช้บริการรักษาพยาบาลอย่างมีความรับผิดชอบ แต่ Deduct เน้นไปที่การกำหนดค่าใช้จ่ายเริ่มต้นก่อนการคุ้มครอง ขณะที่ Co-pay คือการแบ่งสัดส่วนใช้จ่ายทุกครั้งที่มีการเคลม เมื่อกี้พี่ได้ยกตัวอย่างไปแล้ว อันนี้คือส่วนสรุป